สวัสดีครับ
อืม อืม
อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง
อืม
อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่
อืม
อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ
อืม
อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี ก็ขอกราบสวัสดี อีกครั้งนะครับ วันนี้ กับผมก็ จะพาทุกท่าน ไปทำความรู้จักกับ คนคนหนึ่งนะครับ ที่ชีวิตเขาไม่ค่อยจะเหมือนใคร แล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครเหมือน บุคคลคนนี้ ซึ่ง เขาเคยร่วม สร้างบ้านให้คุณยายยากไร้นะครับ เป็นบุคคลที่ มีความดีแล้วก็มีน้ำใจแก่ บุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่งชีวิตครั้งหนึ่งเขาก็เคยรุ่งเรือง ร่ำรวยนะครับ อยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าชีวิตเขาก็ มาตกต่ำลงนะครับ ก็อยากจะพาไปรู้จักกับ ท่านนี้นะครับ คุณสุนันท์ดันพันธ์ไปรู้จักกันเลยครับ
50 ล้าน 50ล้าน
โพธิ์ศรีสุวรรณ
ลองคิดดีว่า50 ล้านนี่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะได้ หนึ่งลูกน้องอีกไหนแรงงานช่างอีกไหน เออ ผู้จัดการฝ่ายอีกไหนค่าใช้จ่ายในจิปาถะ
แล้วทำไมถึงเลิกทำ
หืม
ทำไมถึงเลิกทำกิจการ
เอ้า
แล้วมาอยู่ติดดิน
ก็พูดถึงว่า ทางเลือกที่ดีก็คือว่าไม่อยากจะทำต่อ เพราะว่าไม่อยากจะอันนี้มันเหนื่อยแล้วมันรู้หมด
ถึงจุดหนึ่งก็เลย
อืม เลิก
เลิกมาเถอะ คือมันอิ่มตัวหมดแล้ว
เพราะว่า กำลังเราไม่อยู่ไม่เพียงพอไง เราก็ต้องมีการพัก แล้วก็ว่าเราก็รู้แล้วว่ากำลังพักการพักผ่อนของเราไม่เพียงพอแล้วก็ คือ งานนี่
เริ่มเบื่องานบ่หรือว่าไง
มันไม่ใช่ว่าทำ มันก็เริ่มมันก็ไม่ใช่ว่าเริ่มเบื่อหรอกคือความรักมันก็ยังรักทำอยู่เหมือนเดิม
แต่ใจมันไม่เอาแล้วว่างั้นเถอะ
รักอยากจะทำ แต่ใจนี่กำลังของเรามันไม่พอเพียงไง กำลังของเรามัน
คือจุดประสงค์จริงเนาะของโจฮาลา
เออคือว่ารักจะทำงานต่อไม่อยากจะทำ
อืม
เพราะว่างานของเราเราทำมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะทำงานแอร์เราก็รู้ระบบอะไรอย่างเงี้ยค่าเงินทุกวันนี้นะ เออถ้าต่ำกว่า5,000นี่ไม่ได้
อืม
อยู่ไม่ได้ ทุกวันนี่ค่าแรงงานเฉยๆนี่5,000 บาทอยู่ไม่ได้
อืม
เลี้ยงลูกน้องไม่ได้ แต่ก่อนขนาดนั้นไอ้วันหนึ่งนี่ ก็ตกประมาณแสนละ ค่าใช้จ่าย
แต่ก่อน
ไหนจิปาถะลูกน้องอีกไหน คนงานอีกไหน
ก็เลย
เออ
แบ่งสมบัติ
เออ เออเป็นมรดกไงแต่เราแต่
ให้ภรรยาให้เมียว่างั้นเถอะ
เราไม่ได้คิดในยอดการเอาไม่เอาเลย
คือไม่เอาเลยคือ ไม่เอาอะไรจากเมียเลยให้ไปหมดรถกี่คันตอนนั้น
ไม่เอาเลยให้เขา ทำแต่ประกันเอาไว้ชีวิตตัวเองก็พอ
รถกี่คันที่ให้เขาไป
เลิก นะ
รถกี่คัน5 คัน
รถก็เยอะเหมือนกัน
ถึงไหม รถตู้มีรถอะไรแล้ว
รถทั้งหมดมี3-4 คันน่ะรถใช้งาน
อืม
ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รถใช้งานส่วนตัว ก็มีปิกอัพ คันหนึ่ง ป้ายแดง
เออ
ก็แค่นั้นเอง นอกนั้นก็มีแต่รถไม่มี
นี่เนาะเป็นชีวิตของ โจห้าหลาหรือนายสุพันธ์นันทพันธ์เนาะ
อืม
แต่ก่อนก็
เป็นงานเป็นงานแบบว่าเราทำงานมา
รุ่งเรือง
เราทำงานมาเราไม่ได้หวังว่าผลประโยชน์ในการทำงานมากมาย ทุกคนถ้าอยู่ในบริษัทนี่จะรู้เลยว่าการทำงานนี่ จิตวิทยาของช่างนี่จะเอาผลประโยชน์ขึ้นมาเป็นที่ตั้ง
อืม
จิตวิทยา จะโกยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สุดท้ายแล้ว คือเขาไม่รู้หรอกว่า ทำไปแล้วนี่กับเรามาดูพื้นฐานนี่ ดีไม่ดีเราสู้ลูกน้องไม่ได้ด้วยซ้ำไปผลประโยชน์ในการเราจะเรามีความสุขที่ไหน
มีลูกน้องที่ อยู่กับเราแล้วเขารู้งานเขารู้งานแล้วเขามี
ไม่มีความสุข เออ เป็น จนเป็นเจ้าผู้จัดการบริษัทเนี่ยความสุขไม่มีหรอก อยู่ในกองเงินเฉยๆนะความทุกข์อ่ะ ไหนต้องมาแบกภาระสอนผ่อนรถผ่อนบ้านแล้วแบกภาระ ส่งลูกน้องอีก20 30กว่าจะหมุนเวียนกลับมานี่นะผู้จัดการ ไม่ปัญญาอ่อนก็สมองหมอไว้ก่อน
เอาฝากเอาสุดท้ายแล้วเอาฝากอะไรกับให้กับ เป็นข้อคิดคติเตือนใจให้กับผู้
ก็พูดถึงว่าถ้าจะเป็นเจ้านายเขาเนี่ยเป็นเจ้านายของเขานี่ต้องมีใจหนักแน่น
รับชมหน่อย
ในการทำงาน คือต้องรู้ถึงว่าลูกน้อง ที่จะประสานงานต่อนี่ไว้ใจได้ไหมแค่นั้นเอง การทำงานหลักการทำงานนะ คือทุกคนนี่ เป็นเจ้าของบริษัทก็จริงคือหลักการทำงานนี่อยู่ที่การบริหารงานในครอบครัวในครัวเรือนในลูกน้องต้องแยกแยะให้ออกนะ ไหนกิจการบริษัทเราจะอยู่ได้ไหมนี่แหละข้อสำคัญ จบแค่นี้เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ต่อ
โอเค โจ้ก็ตอนนี้ก็ ไม่ อยู่ไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเนาะ นี่ก็ไปไปมามาระหว่าง โพธิ์ศรีสุวรรณกับ จังหวัด โพธิ์ศรีสุวรรณนี่อยู่ศรีสะเกษแล้วก็ มาที่รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ไปไปมามาอยู่ สองแห่งนี่แหละ ปั่นจักรยานไปมา ก็ นั่นแหละก็ให้ดูชีวิตว่าครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง แล้วก็ครั้งหนึ่งมาอยู่ ติดดิน ก็ขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อ
คิดอะไรมากมายนะ อย่าไปคิดว่าตัวเองเรามีความสุขที่สุดแล้ว
ครับคติ ให้มีคติธรรมในใจตัวเอง
ความ
แต่ว่าเขา ที่เขาตกต่ำนี้ไม่ใช่ว่า
สุขแล้ว
เขา
ลำบาก
จะ มีปัญหาทางธุรกิจนะแต่ว่าเขา คือจุดถึงไปถึงจุดหนึ่งจิตเขามัน จิตใจเขามัน เบื่อหน่ายอิ่มตัวไง ก็คืออยากจะมาอยู่แบบ เนี่ยนะ ไม่ได้เป็นหัวหน้าคน เป็นหัวหน้าคนมันก็ ไม่มีความสุขอย่างแกว่านั่นแหละ เลยอยากมาอยู่บ้านนอก มาอยู่บ้านอยู่แบบเนี้ย ปลด คือ ปล่อยวางอ่ะ แต่ว่าแกไม่บวชเท่านั้นแหละแกไม่บวช แกอยู่แบบเป็นปุถุชนธรรมดาที่ไม่ต้องการอะไร ให้เงินให้อะไรแกก็เอาอยู่แต่ว่าแกก็ไปแจกคนนั้นแจกคนนี้แกไม่ถือเงินเป็นตัวตั้ง ครับก็นั่นแหละแกฝากคติเตือนใจไว้ ก็ ขอสวัสดี ทุกท่านไว้เพียงนี้เนาะนี่ก็คือนายสุพันธ์นันทพันธ์หรือโจ้ห้าหลาครับ สวัสดีครับ